คุณการครับ ผมอยากเป็นนายหน้าแต่ว่ายังไม่มีประสบการณ์เลยผมต้องทำยังไงครับ
น้องๆนายหน้าหน้าใหม่ที่อยากทำอาชีพนายหน้า อยากเข้าสู่วงการอสังหาริมทรัพย์ ไม่มีประสบการณ์ ไม่มีทุนมาเดี๋ยววันนี้พี่กันจะมาเฉลยวิธีเริ่มต้นให้ฟังค่ะ ถ้าวันนี้อยากจะเริ่มต้นนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ จะต้องเสียสละเวลานะคะในการเรียนค่ะ จริง ๆ ปัจจุบันมีคอร์สนะคะของนายหน้าอสังหามากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์ คอร์สแบบเจอตัว อบรม 1 วัน 2 วัน 3 วันมีหมดนะคะ ที่ Agentplus ก็มีคอร์สอบรมนายหน้าอสังหาแบบมืออาชีพนะคะ เรียนกันเต็มๆ 2 วันค่ะ เรียนแล้วนะคะสามารถที่จะเริ่มต้นนะคะ อาชีพนายหน้าได้จริงค่ะ ข้อแรกของการเป็นนายหน้านะคะ เราจะสอนในเรื่องของ journey ของการเป็นนายหน้าค่ะ ชีวิตของนายหน้านะคะ เริ่มต้นจากการหาทรัพย์ค่ะ เมื่อเราหาทรัพย์ได้นะคะ เราก็จะต้องนำมาวิเคราะห์ทรัพย์ค่ะ หาราคาที่ดีที่สุดราคาเราแข่งขันไหมนะคะ หลังจากนั้นถึงจะเริ่มทำการตลาดแล้วออกขายกว่าจะปิดการขายได้นะคะ ใช้ระยะเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในกระบวนการเหล่านี้เนี่ยจะมีการสอนตั้งแต่วิเคราะห์ทรัพย์รวมถึงการทำการตลาดค่ะ และที่สำคัญนะคะ จะต้องสอนเทคนิคในการเจรจาต่อรอง และก็ปิดการขายแบบที่ใช้งานได้จริงด้วยค่ะ ยังไม่จบเพียงแค่นั้นนะคะ นายหน้าที่ดีเนี่ยจะต้องรู้นะคะในเรื่องของการยื่นสินเชื่อค่ะ นายหน้าที่เก่งนะคะ จะต้องช่วยลูกค้าค่ะ ในการยื่นเอกสารกู้สินเชื่อให้ผ่านเราถึงจะขายได้นะคะ และที่สำคัญเคสยากๆอย่างเช่นขายให้กับชาวต่างชาตินะคะ จะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างในคอร์สก็มีสอนค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญแล้วพี่การนะคะ และทีมงาน Agentplus ก็เน้นย้ำมากๆ ก็คือเรื่องของจรรยาบรรณของนายหน้า เป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้นะคะ กติกามารยาทในการทำงานร่วมกัน และการทำงานแบบมืออาชีพ ที่จะทำให้คุณเป็นนายหน้าอสังหาแบบมืออาชีพนะคะ ข้อนี้นะคะเราให้ความสำคัญมากๆนะคะนายหน้าทุกคนที่ผ่านการอบรมกับทีมงาน Agentplus จะต้องได้รับการอบรมในเรื่องของจรรยาบรรณวิชาชีพค่ะ รู้อย่างนี้แล้วนะคะ จะรอช้าอยู่ทำไม พี่การเปิดโอกาสให้สมัครนะคะสำหรับเดือนนี้เรามีโปรโมชั่น 1 แถม 1 ใครอยากเรียนเป็นนายหน้าอสังหาเริ่มต้นอาชีพนายหน้าแบบมืออาชีพ ทักเข้ามาที่ Agentplus Line at Agentplus ทุกช่องทางค่ะ